ทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนลงพื้นที่ให้กำลังใจสำหรับครอบครัวแรงงานไทยในอิสราเอลค่ะซึ่งเบื้องต้นก็พบว่าทั้ง 61 คนยังปลอดภัยแต่ยังไม่สามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้ณตอนนี้ค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจนะคะมอบสิ่งของให้แก่ครอบครัวแรงงานไทยชาวอำเภอลี้จำนวน 36 คนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไม่สงบในอิสราเอลค่ะซึ่งจากการสอบถามข้อมูลในเบื้องต้นพบว่าขณะนี้แรงงานยังคงปลอดภัยและยังไม่สามารถเดินทางกลับมายังประเทศไทยได้นะคะและจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้สร้างความเป็นห่วงวิตกกังวลส่งผลกระทบต่อจิตใจและการดำเนินชีวิตของครอบครัวเป็นอย่างมากเลยค่ะ
โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้สนทนาออนไลน์กับแรงงานชาวอำเภอลี้ค่ะที่ทำงานในอิสราเอลและฝากความห่วงใยและขอเป็นกำลังใจถึงทุกๆคนพร้อมสอบถามความเป็นอยู่ในเบื้องต้นหากมีความประสงค์ต้องการความช่วยเหลือในด้านใดขอให้แจ้งมาได้พร้อมการประสานเพื่อที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังค่ะ
สำหรับจังหวัดลำพูนเองนะคะคุณผู้ชมมีแรงงานไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลจำนวนทั้งสิ้น 61 รายค่ะส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรปัจจุบันจังหวัดลำพูนได้เร่งเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาและเป็นกำลังใจให้กับญาติครอบครัวของแรงงานไทยพร้อมมีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอลลำพูนนะคะเพื่อติดตามสถานการณ์ในการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ทางนี้ก็ขอให้เชื่อมั่นว่าทางรัฐบาลจะได้ทำทุกวิถีทางค่ะในการช่วยให้แรงงานไทยทุกรายปลอดภัยและผู้ประสงค์จะกลับให้แจ้งความประสงค์เพื่อขอกลับได้โดยจะช่วยเหลือกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัยทุกท่านเลยนะคะ